สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold Today ทองวันนี้ แม่นแล้วนะเจ้า ปะกับพินคนเดิมเจ้า โห วันนี้เนี่ยมีเรื่องตื่นเต้นขนาดมาเล่าสู่กันฟังเลย คือต้องบอกเลยว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบอึ้งทึ่งสุดๆ ไปเลยเจ้า มาดูตั๋วเลขนี่กันก่อนเลยเจ้า ราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยนะ ทะลุไปถึง 5,111 เหรียญสหรัฐ โอ้โห พระเจ้าช่วย ไผจะไปเจื้อว่าเฮาจะได้หันตั๋วเลขจะอี้นะเจ้า มันปุ้งขึ้นมาแบบบ่น่าเจื้อเลยแต๊ๆ เจ้า แล้วทองคำบ้านเฮาล่ะ ก็น้อยหน้าตี้ไหนแล้วเจ้า ทองคำแท่งบ้านเฮาเนี่ยนะ ทำสถิติสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ไปเลย ที่ 74,950 บาท โห ขึ้นแบบบ่มีหยุดฉุดบ่อยู่ บ่มีพัก บ่มีเหนื่อย ขึ้นอย่างเดียวเลยเจ้า คำถามสำคัญก็คือ เอ๊ะ มันเกิดอะหยังขึ้น มันมีพลังอะหยังกันแน่ ที่มาดันราคาทองคำหื้อมันปุ้งไปถึงระดับประวัติศาสตร์จะอี้นะเจ้า เอาล่ะ วันนี้พิมจะมาเล่าหื้อฟังแบบเข้าใจง่ายๆ เลยเจ้า คำถามหลักของเฮาก็คือ เพราะอะหยัง ไปหาคำตอบตวยกั๋นเลยเจ้า โอเค ปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ราคาทองมันปุ้งขนาดนี้เนี่ยนะเจ้า มีอยู่หลายอย่างเลย แต่ว่าตั๋วที่สำคัญแล้วก็เกี่ยวโยงกันเหมือนกับละครเศรษฐกิจโลกเรื่องยาวเลยเนี่ย ก็คือสามเรื่องนี้แหละเจ้า แล้วจะบอกหื้อนะ มันบ่ได้แยกกั๋นเน่อ แต่มันเชื่อมกั๋นหมดเลย ลองนึกภาพตวยกั๋นนะเจ้า นึกภาพทองคำกับเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ไปเล่นไม้กระดกตวยกั๋น พอฝั่งเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงปุ๊บ ฝั่งราคาทองก็จะดีดตั๋วสูงขึ้นปั๊บเลย มันสวนทางกั๋นจะอี้เลยเจ้า ง่ายขนาด คำพูดนี้เนี่ยหันภาพชัดเลยเจ้า คือในช่วงเวลาที่โลกมันเต็มไปด้วยความบ่แน่นอนจะอี้น่ะ นักลงทุนเขาก็จะมองหาสินทรัพย์ที่มันปลอดภัย ซึ่งก็คืออะหยังล่ะ ก็ทองคำนั่นแหละเจ้า มันเลยกลายเป็นที่ต้องการมากขึ้นไปแหม เอาละเจ้า ทีนี้เฮาจะไปดูกันที่ปัจจัยที่มันซับซ้อนขึ้นมาแหมน้อย แต่บ่ต้องกั๋วนะเจ้า พิมจะอธิบายหื้อเข้าใจ๋ง่ายๆ เหมือนเดิม มันเหมือนกับเกมการเงินที่เดิมพันสูงขนาด ระหว่างประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเลยนะเจ้า และนี่คือผู้เล่นคนสำคัญที่หลายคนอาจจะคาดบ่ไม่ถึง นั่นก็คือ ประเทศญี่ปุ่นเจ้า ถูกต้องเลย การเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินของญี่ปุ่นนี่แหละ เป็นตัวแปรสำคัญในเรื่องราคาทองคำครั้งนี้เลยเจ้า พิมจะเล่าหื้อฟังเป็นนิทานเลยนะเจ้า ฟังดีๆ เน่อ คือเมื่อก่อนเนี่ย การกู้เงินเป็นเงินเยนที่ญี่ปุ่น มันถูกขนาด ถูก มันได้มาฟรีๆ เลยอะ นักลงทุนเขาก็เลยไปกู้เงินเยนเนี่ย แล้วเอาไปลงทุนทั่วโลกเลย โดยเฉพาะที่ไหนรู้ไหม ในพันธบัตรของสหรัฐ แต่ตอนเนี้ยญี่ปุ่นเขาเริ่มขึ้นดอกเบี้ยแล้วเจ้า ทีนี้เรื่องมันก็เลยเปลี่ยน นักลงทุนก็เลยอาจจะเริ่มเทขายพันธบัตรสหรัฐ เพื่อจะเอาเงินกลับไปลงทุนที่ญี่ปุ่นแทนไงเจ้า
และนี่แหละคือจุดสำคัญเลยเจ้า พอมีการเทขายพันธบัตรสหรัฐหนักๆ เข้าเนี่ย มันก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนลงอย่างหนักเลย แล้วพอดอลลาร์อ่อนลง ก็อย่างที่เฮาคุยกันตอนแรกเลย ราคาทองคำก็ปุ้งขึ้นทันที หันก่อเจ้าว่ามันเชื่อมโยงกันหมดเลย
หลังจากที่เฮาไปทัวร์รอบโลกกันมาแล้วเนาะ ทีนี้กลับมาที่บ้านเฮากันบ้างเจ้า ว่าเรื่องราวใหญ่โตระดับโลกทั้งหมดนี้เนี่ย มันส่งผลกระทบต่อคนไทย แล้วก็ราคาทองในบ้านเฮาจาใดพ่อง
นี่คือตั๋วเลขสถิติใหม่อย่างเป็นทางการของทองคำในประเทศไทยเน้อเจ้า ทองคำแท่งนะ 74,950 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 75,750 บาท ใผอยู่หน้าจอก็แคปหน้าจอเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้เลยเน้อเจ้า เพราะนี่คือประวัติศาสตร์เลย
แต่เรื่องมันมีจุดหักมุมที่น่าสนใจอยู่เจ้า คือในขณะที่เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเนี่ยนะ มันก็ทำให้เงินบาทของเฮาแข็งค่าขึ้นมาตวย ซึ่งการที่เงินบาทแข็งนี่แหละเจ้า ที่เป็นตัวช่วยเบรกบ่หื้อราคาทองในประเทศเฮาปุ้งไปไกลกว่านี้ บ่อั้นนะเจ้า โอ้โห ราคาคงทะลุไปไหนตอนไหนแล้ว
สไลด์นี่หันภาพชัดเลยเจ้า เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง ในขณะที่เงินบาทของเฮาแข็งค่าขึ้น สู้ชีวิตขนาด เหมือนเป็นเกราะป้องกัน บ่หื้อราคาทองบ้านเฮามันปุ้งแรงเต้ากับราคาในตลาดโลกเจ้า
และผลที่ตามมาในชีวิตจริงก็คือ อะหยังฮู้ก่อเจ้า ก็คือตอนนี้เนี่ยตามร้านทองต่างๆ คนแน่นขนาดเลย ส่วนใหญ่เขาเอาทองที่เคยซื้อเก็บไว้เนี่ยไปขายกัน เพื่อทำกำไรจากราคาที่มันปุ้งสูงขึ้นนี่แหละเจ้า แถวบ้านพิมพ์นี่คิวยาวเหยียดเลยเนาะ
เอาละเจ้า มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เดี๋ยวพิมพ์จะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดของราคาทองคำที่มันปุ้งทะยานอย่างบ่น่าเจื้อนี้หื้อฟังแหมรอกนะเจ้า
สรุปง่ายๆ เลยนะเจ้า ก็คือราคาทองทำสถิติสูงสุดใหม่ทั้งในตลาดโลกแล้วก็ในไทย สาเหตุหลักๆ ก็มาจากความวุ่นวายของโลก แล้วก็เงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง โดยมีญี่ปุ่นเป็นตั๋วเร่งสำคัญเลย ส่วนในบ้านเฮา เงินบาทที่แข็งขึ้นมาก็มาช่วยเบรกราคาไว้ได้ส่วนหนึ่งเจ้า
สุดท้ายนี้ แล้วป้อแม่ปี้น้องล่ะเจ้า กึ๊ดจาใดกันพ่อง หลังจากฟังมาทั้งหมดนี่แล้วเนี่ย กึ๊ดว่าราคาทองจะไปต่อ หรือว่าพอแค่นี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะเจ้า
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะเจ้า ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบเข้าใจง่ายๆ ม่วนๆ จะอี้นะ ก็อย่าลืมกดไลก์ กดติดตามช่อง Gold Today ทองวันนี้ของเฮาไว้ตวยนะเจ้า แล้วถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะหยัง คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวพิมจะรวบรวมไปตอบในครั้งต่อไปเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า